การวางแผนประจำวันไว้ล่วงหน้านะคะ จะทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาแล้วก็มีเวลาเพิ่มขึ้นวันละสองชั่วโมงลองดูนะคะ การวางแผนก็คือการดึงเอา อนาคตเนี่ยให้มาอยู่กับเรา จะทำให้สมองของเรามีการพัฒนาความคิด ถ้าเรารู้จักวางแผนจะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนเนี่ยมีความสามารถในการตั้งเป้าหมายโดยอัตโนมัติค่ะ การคิดและการวางแผนเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็บอกแล้วว่ามันคือการปลดปล่อยพลังของตัวเราออกมานั่นเอง แล้วก็รู้ว่าทิศทางของเราในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมีทิศทางไปทางไหน เนื้อสมองของคนนะคะมันมีจุดเล็กๆ มีเนื้อเยื่อเล็กๆที่พร้อมที่จะเอา พลังหรือว่าเอา ความรู้ มันเหมือนคอมพิวเตอร์อะค่ะ ถ้าเราใส่อะไรให้มันลงไปใหม่ๆ ให้มันเข้าให้มันเข้าไปประมวลผลนะคะ สมองเราก็จะฉลาด เนื้อสมองก็จะไม่ตาย การวางแผนให้รอบคอบ หรือว่าวางแผนให้ดี คือตัวชี้วัดความสามารถของเราค่ะ วัดตรงไหนวัดว่าเราเราเขียนว่าเราจะทำอะไรแล้วเราทำได้ตามนั้นไหมนะคะ เมื่อเราเขียนสิ่งที่ทำออกมาเป็น ข้อๆเนี่ยก็ให้ทำตามนั้นเสมอนะคะ พยายามทำตามนั้นเสมอเพื่อให้สมองเนี่ย มีพลังสมองไม่ตาย เวลามีคิวแทรกก็ให้เพิ่มเติมลงไปในรายการของเราเนี่ย สมุดจดบันทึกของนักบริหารน่ะที่ก็ทำเป็น year plan แล้วก็แยกเป็นเดือนๆแล้วก็จะมีช่องให้จดน่ะ เห็นไหมทำไมอ่ะ นักบริหารที่เก่งๆเขาก็ใช้เครื่องมือตัวนี้เขาใช้กันมานานแล้ว แล้วคุณน่ะ ไม่เลียนแบบเอามาใช้อ่ะนะคะ พอเราทำแบบนี้ได้ลองดูนะคะ
รักโลกด้วย สมกับเป็นแคมเปญแห่งปีสองพันยี่สิบ
เราจะมีเวลาเหลือ อย่างน้อยวันละสองชั่วโมง ในตำราเล่มนี้นะคะเขาบอกว่าให้เราเขียนสิ่งที่จะต้องทำออกมาให้หมดหนึ่งคืนนะคะ ก่อนจะถึงวันจริงก็คือคืนนี้ต้องเขียนให้เสร็จ ก่อนจะถึงวันจริงวันพรุ่งนี้นะคะ ถ้าเราใช้เวลาวางแผนแบบนี้ ได้ทุกวันเท่าไหร่เนี่ยเราจะมีการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะคะ แปลกนะคะ บางคนไม่เชื่อแฟกซ์ไม่เชื่อความจริง แต่ว่าเชื่อเวลาใครมาบอก ก่อนที่เราจะไปเชื่อว่าใครบอกเราว่า กินอันนี้ไม่ดี กินอันนี้อันตราย คุณต้องรู้จัก study มันก่อน ศึกษาข้อมูลก่อน โลกของ Facebook นะคะ โลกของ Instagram โลกของ Twitter มันมีข่าวสารข้อมูลเยอะแยะมากมาย วิ่งอยู่บน Facebook เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาลุนคุณจะรับอะไรเข้ามาในสมองของคุณสักหนึ่งอย่าง ดูที่แฟกซ์นะคะ อย่าไปดูที่คำพูดของคนโลกทุกวันนี้นะคะ ใครที่ทำสิ่งไม่ดีอ่ะ ธรรมะมันจะจัดสรรค่ะ ธรรมะมันจะลงโทษ บน Facebook นะคะ มี Data มีแฟกซ์มากมาย เราจะเชื่อใคร เรา อย่าเชื่อคำพูดคนนะคะ ให้เชื่อ fact fact นะคะ ความจริง ขอบคุณการติดตาม